สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด นะครับเดือนธันวาแล้วนะก็ใกล้ละใกล้ละนะครับใกล้ปีใหม่แล้วนะครับก็ทำสิ่งใดใครเดินทางครับขอให้ปลอดภัยนะผมว่าช่วงนี้คนก็คงจะทยอยทยอยเดินทางนะครับทำอะไรก็ใจเย็นๆนะฮะแล้วก็นะครับในช่วงนี้ฤกษ์งามยามดีวันนี้มีเรื่องของการเดินทางเฉยเลยนะครับวันนี้ใครที่อยากเดินทางครับเดินทางได้ปลอดภัยแล้วก็มีโชคมีชัยนะครับมีสิ่งดีๆกลับมาแล้วก็วันนี้เรื่องของการทำเรียกว่าเลิกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับ บางคนบอกว่าเริ่มงานใหม่ก็มีนะเออใครจะ เริ่มอะไรใหม่ๆนะครับจะหาข้อมูลหรือว่าจะจดทะเบียนบริษัทนะครับหรือว่าจะ เปลี่ยนชื่อแท้นะครับแล้วก็ได้นะครับหรือรีโนเวทเรื่องของร้านค้าสินค้ารีแบรนด์อะไรของเราก็ได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของการคุยเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญนะครับแล้วก็นุ่งห่มผ้าใหม่ก็ได้นะครับเรียกว่าเสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนทรงผมอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับประมาณนี้แหละคือเลิกมีไม่เยอะนะครับแต่ก็หลักๆก็เกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของชื่อแซ่อะไรต่างๆนานาก็ดีเป็นพิเศษนะครับโอเค แล้วก็อ๋อเดี๋ยวต้องบอกนี่ก่อนครับ ผมชอบลืมต้องบอกก่อน เรื่องของจุดอ่อนนะครับบางคนอาจจะเคยฟังแล้วนะอ่าแต่ว่าบางคนก็อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งมาเจอกันนะครับก็สวัสดีครับผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับจุดอ่อนแต่ละราศีเข้าไว้นะครับบางทีเราไม่เข้าใจตัวเราเองก็มีนะครับหรือว่าเราไม่เข้าใจในคนที่เรารักหรือคบหาอยู่ด้วยนะครับบางทีเขาก็มันก็เหมือนกับจุดอ่อนนะครับจุดอ่อนเรื่องอารมณ์จุดอ่อนเรื่องของคำพูดจุดอ่อนเรื่องของการใช้เงินจุดอ่อนเรื่องอะไรบางทีแต่ละราศีนะครับมันจะมีจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนนะครับเพราะฉะนั้น บางทีเราก็ลองฟังดูว่าจุดอ่อนเราแต่ละราศีจริงๆเนี่ยเราจะได้รู้อ๋อจริงๆมันเป็นราศีนอเราถึงเป็นแบบนี้เองนออะไรเงี้ยนะครับจุดอ่อนเพราะใจอ่อนขี้สงสารหรือชอบช่วยเหลือคนแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับมันก็มีบางราศีที่คนมาเปรียบบ่อยๆนึกออกไหมฮะฉะนั้นบางทีเราจะได้รู้อ๋อจริงๆเป็นอย่างนี้เราก็บอกทางแก้ทางออกอะไรไว้ให้ด้วยนั่นเองนะครับลองเข้าไปดูนะ ลองดูแทนคนอื่นเขาก็ได้นะครับบางทีเราอาจจะเพิ่ง รู้จักกับใครสักคนหนึ่งมาเราจะได้รู้อ๋อจุดอ่อนเขาเป็นแบบนี้นะครับเขาถึงเป็นแบบนี้นั่นเองเราจะได้ไม่ต้องถือสาความเขานะฮะรู้เขารู้เรานั่นแหละนะครับเราเข้าไปใน playlist นะครับแล้วก็พิมพ์นะครับนี่ก็ได้นะผมว่า จุดอ่อนคนราศี อะไรก็เขียนไปนะครับราศีเมษพฤษภนะครับจุดอ่อนคนราศีเมถุนคนราศีสิงห์คนราศีกันอะไรก็ว่ากันไปนะครับประมาณนี้นะเรื่องของอวันนี้เลขมงคลนะครับมีดังนี้นะครับ เลขแรกคือเลขห้านะครับแล้วก็เลขหนึ่งนะครับแล้วก็เลขศูนย์นะครับแล้วก็เลขแปดนะครับอ่าเลขห้า หนึ่งศูนย์แปดอ่าประมาณนี้ครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าไม่ค่อยใช้กันครับคือเลขสองนะครับสีที่ถูกโฉลกนะครับวันนี้มีสีน้ำเงินนะครับที่ใช้ได้นะสีแดงนะครับนะแล้วก็ต่อมาคือสีส้มนะครับสีที่สามคือสีส้มแล้วก็สีสุดท้ายนะครับคือสีดำนะครับวันนี้นะครับเลี่ยงๆนะฮะถ้าใครเดินทางหรือว่าจะทำอะไรไปไหนมาไหนนะครับเลี่ยงๆของสีเหลืองนะครับประมาณนี้เลยนะโอเคนะครับ ก็ คงจะไม่มีอะไรเนาะใครที่ต้องบอกนะครับว่าช่วงนี้นะครับ การผลัดเปลี่ยนนะครับผลัดเปลี่ยนศักราชใหม่นะหรือว่าการผลัดเปลี่ยนวันเกิดนะครับดวงชะตามนุษย์เราเนี่ยมักจะเปลี่ยนในช่วง วันวันหรือเวลาสำคัญสำคัญนะครับเปลี่ยนวันเกิดเนี่ยทักษะมันเปลี่ยนทักษะปีเปลี่ยนเพราะฉะนั้นชีวิตบางคนมักจะเริ่มต้นหรือว่า มีปัญหาจะเริ่มต้นที่ดีหรือเริ่มต้นมีปัญหาจะอยู่แถว วันเกิดนะครับแล้วก็ยุคหลังๆมันจะเป็นเรื่องของปีใหม่ด้วยก็มีนะครับเหมือนกับอารมณ์ของคนนะครับที่จะริเริ่มหรือที่จะทำหรือไม่ทำอะไรนะครับก็จะอยู่ในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นก็ประมาณช่วงขวบย่างขวบปีใหม่นะครับหรือว่าย่างเข้าวันเกิดนะครับพยายามมีอะไรมีอะไรใจเย็นๆนะแล้วก็มีโอกาสก็ทำบุญสร้างกุศลนะครับเป็นพิเศษหน่อยเพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำนะครับเรื่องของการทำบุญนะครับในช่วงปี สองห้าหกห้า นี้นะครับว่าแต่ละราศีเนี่ยเราก็จะดูได้ว่าราศีเนี้ยจุดอ่อนจุดแข็งนะครับแต่ละเรื่องคืออะไรเพราะฉะนั้นจุดอ่อนคืออะไรเราก็ต้องใช้ บุญกุศลแล้วก็วิธีการนะครับที่จะทำให้จุดอ่อนมัน แข็งขึ้นมานะครับจุดอ่อนเรื่องการเงินปีนี้จุดอ่อนคือเรื่องความรักของปีนี้ของราศีนี้จุดอ่อนคือเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่าป่วยไข้ไม่สบายของราศีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดูแล้วก็จะนำมานะครับเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็ลองนำไปใช้ดูเนาะแล้วก็ดูแทนลูกหลานหรือแฟนเราหรือว่าคนใกล้ชิดเราได้เช่นเดียวกันนะครับให้บอกบุพการีก็ได้นะครับเผื่อว่าปีใหม่จะไปทำบุญทำอะไรดีก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้นะครับวันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวยังไม่ลายังไม่ลาลาอีกแล้ว เอ่อเดี๋ยวเราไปดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีตุลพิจิกแล้วก็ธนูครับเริ่มที่ราศีตุลก่อนนะฮะวันนี้เป็นวันที่ทำอะไรนะครับ หวังผลสำเร็จได้อยู่นะครับถ้าสมมติคุณจะต้องไปคุยเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญหรือว่าไปเคลียร์งานหรือว่าแก้ปัญหาหรือว่าเดินทางหรือว่าจะคุยเรื่องผลประโยชน์ใดๆก็ตามหรือว่าหวังผลสำเร็จอะไรก็รู้นะแล้วแต่ว่ากิจกรรมของเราอยากทำอะไรนะครับ พยายามให้เต็มที่นะผมว่าแนวโน้มมีแนวโน้มที่จะมีข่าวดีแล้วก็อะไรที่ทำมันก็สำเร็จนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ต่อมาเรื่องของการเงินนะครับระยะนี้มุมดาวการเงินเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของซื้อของแบบของชอบส่วนตัวนะคนอาจจะอยากซื้ออะไรมานานแล้วก็เตรียมความพร้อมก็มีโอกาสที่จะได้นะหรือบางคนอาจจะ ใกล้จะซื้อนะครับหรือว่าสั่งของอ่าบางอย่างที่เต็มเตรียมความพร้อมบางทีอาจจะให้กับคนที่รักก็ได้นะครับคือมันเป็นการใช้เงินเพื่อเพื่อความสุขส่วนส่วนตัวเราเองนะครับหรือว่าเราให้ใครคนที่เรารักเขามีความสุขเราก็มีความสุขส่วนตัวเราด้วยประมาณนี้นะครับฉะนั้นวันนี้ก็เรื่องของการงานการเงินก็ค่อนข้างดีนะครับ เพียงแต่ว่าการซื้ออะไรในช่วงนี้ต้องเช็คสินค้านิดนึงนะบางทีจะเจอของที่มันมีตำหนิหรือของที่มันเรียกว่ายังไงล่ะมันไม่ได้คุณภาพก็ได้หรือว่าของผิดสเปคก็ได้ครับหรือว่าส่งของผิดอะไรมานะครับฉะนั้นหรือว่าสั่งของสั่งอาหารสั่งข้าวอะไรบางทียังมีอะไรผิดๆถูกๆเลยนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ต้องแบบ เตรียมความพร้อมเรื่องของการเช็คข้าวของแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินเป็นพิเศษหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของความรักนะฮะในช่วงวันนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของคนที่โสดนะครับวันนี้พูดคุยกับใครมีความสุขมากๆเลยแล้วก็มี กิจกรรมนะครับที่ทำด้วยกันหรือว่าอยากไปไหนหรืออยากนัดหมายหรืออยากคุยอะไรต่อกันและกันนะครับก็คุยได้นะคนที่แบบมีโสดแต่ว่ามีคนชอบอยู่หรือว่าคุยอยู่ด้วยประมาณนี้นะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงวันนี้เป็นวันที่ดีในการพบเจอในการพูดคุยในการแก้ปัญหาในการอขอให้ช่วยเหลือทำอะไรก็ตามนะครับก็สามารถทำได้นะแต่ว่ามันมีเรื่องกวนประสาทกันและกันอยู่บ้างนะครับฉะนั้นก็ต้องระวังอารมณ์กันนิดนึงบางทีมันจะมีการแบบไฟปะทะคารมกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆกันอยู่บ้างครับมันไม่มีเรื่องใหญ่หรอกแต่ว่าวันนี้เป็นวันเรียกว่า คุยกันแล้ว มันสนุกมีความสุขประมาณนี้นั่นเองนะครับมันมีพ่อแง่แมงงอนนะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับท่านที่เอาสุขภาพร่างกายบ้างนะอันนี้ที่ต้องระมัดระวังครับวันนี้ร้อนในครับกับอีกอย่างคือเรื่องของการปวดขาปวดเข่าหรือว่าปวดน่องบางทีอาจจะเป็นเรื่องของขาแขนขามันชานะฮะแล้วก็ ท่านที่อยู่ในวัยสวครับเรื่องแรกที่ต้องระมัดระวังคือคอเจ็บคออักเสบต่อมทอนซิลอักเสบหรือว่าเรื่องของไทรอยด์นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะแล้วก็อย่างที่สองนะครับเรื่องของการคันตามเนื้อตัวหรือว่าเป็นมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวคันตามเนื้อตัวอาจจะผิวแห้งก็ได้ครับหาอะไรแบบโลชั่นมาทานิดนึงก็ได้นะครับประมาณนี้แหละโอเคนะครับต่อมาชาวราศีพิจิกบ้างนะครับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะครับในช่วงวันนี้กิจกรรมที่ทำมีแนวโน้มที่มีเซอร์ไพรส์นะครับอ่ามีเรื่องประหลาดใจอะไรที่เราคิดมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะครับคุณวาดคาดหวังว่า วันนี้เช้ากลางวันเย็นทำอะไรหรือว่าจะไปกินที่ไหนหรือว่าจะนัดเจอใครอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่เป็นไปตามนั้นมันมีอะไรที่มันนอกเหนือจากนั้นนะครับมีอะไรที่มันสลับตารางไปตารางมาบางตารางตารางหรือว่าบางงานอาจจะต้องแบบยุบโปรแกรมนะครับการนัดหมายไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็เป็นแค่วันเดียวแค่นั้นเองนะครับกับอย่างหนึ่งในช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกนะครับ หมุนเงินได้หมุนเงินดีหรือว่าได้ซื้อหรือได้กินของอร่อยๆนะประมาณนี้นะแล้วก็มีลาภปากแล้วก็การพบเจอใครในเรื่องความรักนะครับคนที่โสดไปได้คุยกับใครก็หรือคุยกับคุยกับคนที่เรารักหรือผูกพันนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงกับเป็นแฟนนะหรือว่าถูกใจนะครับหรือว่าวันนี้ความรักมันดีเพราะฉะนั้นคุยมันก็มีความสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ มีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันช่วยเหลือบางอย่างแก่กันและกันได้นะครับวันนี้ความรักค่อนข้างดีส่วนเรื่องของ ท่านที่มีคู่มีแฟนนะครับวันนี้หนึ่งนะครับอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันอย่างที่สองนะครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปไหนมาไหนนะครับต่างคนต่างยุ่งๆอ่ะผมว่าภารกิจในช่วงนี้อาจจะยุ่งๆนะครับต่างคนต่างมี กิจกรรมส่วนตัวนะก็เลยกลายเป็นไม่ค่อยมีเวลาให้กันนั่นเองนะครับโอเคเนาะก็ แล้วก็ในช่วงนี้มันมีโอกาสนะครับที่จะได้ของอะไรกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆเนาะหนึ่งลาภปากสองอาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง หรือสามเป็นสิ่งของหรือสี่อาจจะเป็นใครที่เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ก็ได้นะครับความรักก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็สุขภาพร่างกายครับที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับหนึ่งนะครับมีเรื่องของท้องผูกท้องเสียอย่างที่สองครับมันเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนเลยนะอยู่แถวๆท้องกระเพาะลำไส้นี่แหละนะช่วงนี้ปั่นป่วนแปลกๆดีทานอาหารที่แบบเบาๆนิดนึงแล้วก็แบบย่อยง่ายๆนะครับแล้วก็อย่านอนดึกแล้วก็อย่าทานกลางคืนเนาะเดี๋ยวจะป่วยได้ครับมันมีบางวันที่ทานได้ไม่เป็นไรแต่อย่างวันนี้นะครับก็เลี่ยงๆทานมืดเกินนะครับมันจะป่วยได้ง่ายหรือว่ามีปัญหาหรือมีเอฟเฟกต์ในวันรุ่งขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของคนอยู่ในวัยสวนะครับวันนี้ขี้หลงขี้ลืมครับกับบางอย่างครับวันนี้เรียกว่าไมเกรนขึ้นปวดหัวมันตึงๆหัวนะครับศีรษะประมาณนี้แหละแล้วก็มีโอกาสที่จะ จะบอกว่าหงุดหงิดกับคนในบ้านคนในครอบครัวนิดนึงเนาะคนที่อยู่ในวัยสวนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องสะดุดหกล้มนะครับมันมีปัญหาเรื่องการก้าวเดินหรือว่าขามันยอกอะไรประมาณนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ การเงินนะฮะข้อดีของเนี่ยใครค้าขายเหมาะกับการทำโปรโมชั่นเหมาะกับการ ตามลูกค้าตามสินค้านะครับหรือว่าสั่งของนะครับแล้วก็มีโอกาสทำโปรโมชั่นและทำกำไรหรือกระตุ้นการตลาดได้ดีพิเศษนะครับในวันนี้มันเป็นวันที่มีเซนส์ผมว่าความรู้สึกต่างๆบางทีคุณอาจจะรู้สึก อะไรบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงวันนี้หรือว่า เร็วๆนี้นะครับมันจะรู้สึกแล้วก็ค่อนข้างแม่นด้วยคุณอาจจะฝันอะไรแปลกๆนะครับหรือฝันอะไรที่มันจับใจความไม่ได้แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่ เริ่มจะรู้นะครับว่ากำลังจะเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะครับในการอ่านใกล้นี้นะครับประมาณนี้เลยนะคือเริ่มมีช่วงนี้มีเซนส์อ่านคนเก่งอ่านคนง่ายอ่านคนแม่นด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมามาดูต่อมามั้งนะคนราศีธนูบ้างครับคนราศีธนูนะฮะในช่วงวันนี้มุมดาวมีโชคลาภนะครับเรียกว่าเป็นวันที่ดีในการที่จะหนึ่งนะครับโชคฟลุกข้อสองนะครับมันมีกิจกรรม จะบอกว่า อะไรที่ คนเก่าๆคนที่รู้จักเดิมๆนะครับคนที่เราไม่เจอกันมานานนะครับให้โชคให้ลาภหรือว่าจะคุยหรือทำอะไรก็ตามนะครับประสบความสำเร็จกับสิ่งเหล่านั้นนะครับและอีกอย่างนึงอีกอย่างนึงนะครับในช่วงนี้มันมีดวงก็เรียกเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้อ่าแล้วก็ทำธุรกิจทำการค้ามีโชคฟุกบางทีอาจจะเป็นกำไรอาจจะเป็นลูกค้าหรือเป็นออเดอร์ที่แบบเออเซอร์ไพรส์มาประมาณนี้นะครับส่วนท่านที่ทำงานโดยทั่วไปนะครับวันนี้เป็นวันที่แก้ปัญหาได้ดีแล้วครับแล้วก็ปากเป็นเอกช่วงนี้พูดคุยอะไรจะสำเร็จนะครับเลยบอกว่าการเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จการที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครหรือว่าจะผัดผ่อนหนี้สินหรือบางคนอาจจะไปทวงหนี้สินแนวโน้มสำเร็จทำอะไรที่เกี่ยวกับการเงินวันนี้ดีค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของการกินการเดินทางนะครับวันนี้จะรู้สึกว่า วุ่นๆเรื่องงานนิดนึงนะหรือว่าภารกิจอะไรที่ทำนะครับมันมีดวงที่จะต้องเร่งหรือรีบหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เสร็จโดยไวนะประมาณนี้นะครับฉะนั้นอย่าอย่ารอช้านะครับพยายามรีบเร่งอะไรที่มันชักช้าอะไรที่มันต้องเสร็จให้ไวนะครับควรสรุปนะครับอย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเพราะฉะนั้นอะไรที่มันต้องจบก็รีบให้จบนะครับประมาณนี้แหละความรักบ้างนะครับในช่วงนี้มูลดาวความรักทั้งคนที่โสดคนที่ไม่โสดครับความรักมันเป็นความรักที่แบบกลางๆนะครับแต่ค่อนไปทางดีนะจริงๆคู่ครองคนรักให้โชคให้ลาภหรือว่าให้การช่วยเหลือหรือว่าให้กำลังใจหรือว่าเรียกว่าเสริมดวงเรานะครับฉะนั้นถ้ามีอะไรก็ปรึกษาหารือหรือว่าคุยอะไรต่อกันและกันได้เนาะเราไปถึงนะครับมันมีปัญหาอะไรที่มันยากๆมันก็จะง่ายขึ้นนะครับในช่วงนี้ช่วงนี้การติดต่อการเจรจาการต่อรองดีเพราะฉะนั้นการพูดคุยแล้วก็ อยากจะให้ใครทำอะไรให้นะครับวันนี้ช่วงนี้ทำได้นะฮะแล้วก็ ความรักก็ดีแหละนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้ที่ต้องระวังคือหนึ่งร้อนในข้อสองนะครับมีจุกเสียดแน่นท้องข้อสามเรื่องน้ำหนักตัวจะเพิ่มเข้ามาอีกแล้วข้อสี่นะครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อต้องบอกว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อยแล้วก็ลื่นสะดุดหกล้มหรือว่ามีอะไรล่ะ ข้าวของบางอย่างครับมันสูญหายหรือมันเสียหรือมันพังอะไรประมาณนี้ครับดูแลข้าวของของเราดีๆด้วยนะแล้วก็ถ้าอยู่ในวัยสวครับวันนี้หนึ่งนะครับความดันข้อสองนะครับเรื่องของน้ำหนักตัวก็ยังน่ากังวลอยู่นะข้อสามนะครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อขาเข่าไม่ค่อยมีแรงนะครับช่วงนี้มันเหมือนกับขาหรือแขนหรือเข่าไม่ค่อยมีแรงฉะนั้น ดูแลสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษด้วยนะทำอะไรก็ เรียกว่าต้องช้าๆนะครับแล้วออกกำลังกายเพิ่มเติมเข้ามาบ้างก็จะดีนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับมันมีโชคฟลุกเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะอยากคุยเรื่องงานอยากคุยเรื่องเงินอยากเอ่อเสี่ยงโชคหรือว่าอยากทำอะไรที่มันหวังผลนะครับเรื่องลาภนะครับมันจะมีบางสิ่งได้มานะครับประมาณนี้แหละต่อมาครับเรื่องของบทสรุปนะครับคนเกิดในราศีตุลนะครับเสน่ห์ของราศีตุลนี่เสื้อผ้านะครับเน้นสีสว่างสว่างสดใสแล้วก็ใครสายมูวันนี้เรียกว่ากายทิพย์เนื้อทิพย์ต้องกลิ่นหอมร่างกายเดินแล้วแบบโอ้หอมรันจวนประมาณนี้นะครับแล้วก็ ต่อมากิจกรรมที่ทำนะครับวันนี้มีความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการพยายามทำอะไรที่เราอยากทำในช่วงนี้ทำได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของท่านที่อยู่ในราศีพิจิกนะฮะข้อดีของวันนี้นะครับคนพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความคืบหน้าหลายๆอย่างแล้วก็มีเซอร์ไพรส์พยายามยืดหยุ่นในวันนี้นิดนึงนะสมมุติว่าบางอย่างมันอาจจะได้ทำแล้วก็บางสิ่งก็อาจจะไม่ได้ทำนะครับสมมุติเรามีโปรแกรมสักสี่อย่างคุณอาจจะได้ทำสักสามอย่างอีกอย่างไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ต้องไปทำอย่างอื่นแทนเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามวันนี้พยายามอย่า แตกตื่นอย่าตกใจนะครับบางทีมันมี เหตุปัจจัยใดๆที่ทำให้เราต้องแก้ปัญหาเร่งด่วนหรือเดินทางเร่งด่วนก็ช่างมันนะครับ อะไรที่เกิดก็ยอมรับสภาพแล้วก็ทำสิ่งสิ่งนั้นต่อไปนะครับอย่าแข็งขืนอย่าฝืนแล้วก็อย่าอย่าเครียดนะครับแล้วก็เสน่ห์ของราศีพิจิกนะครับวันนี้คือ เสื้อผ้านะครับวันนี้เน้น two-tone สองสีนะครับ two-tone สองสีแต่งหน้าวันนี้แต่งอ่อนๆนะครับแล้วก็ใครสายมูนะครับวันนี้ พกเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนะครับเหรียญเก่าๆเหรียญโบราณโบราณนะครับหรือว่าเป็นเหรียญหรือแบงค์นะครับต่างชาติก็ได้นี่เงินต่อเงินนะครับมันมีความเชื่อเช่นนั้นแล้วก็ต่อมาครับท่านที่เกิดในราศีธนูนะครับเสน่ห์ของราศีธนูครับวันนี้คือหนึ่งนะครับถ้าเสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆนะครับข้อสองนะครับทำกิจกรรมอะไรก็ตามพยายามรีบเร่งทำนะครับวันนี้ต้องเร่งนะแล้วก็รัดกุมด้วยนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังเข้าของเครื่องใช้บางอย่างเสียหายสูญหายแต่เอาจริงๆคือผมอยากให้ อย่าอย่ารอช้าถ้ามันมีอะไรที่มันคาราคาซังอยู่พยายามรีบจบให้ไวนะครับเราไปถึงใครสายมูนะครับในช่วงนี้พกเข้าของเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับบุปการีอะไรที่เกี่ยวกับบุปการีหรือขอพรบุปการีท่านจะทำให้เกิดความเป็นมงคลเกิดขึ้นมาได้นะครับประมาณนี้แหละนะก็โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับท่านที่ฟังคลิปนี้ในช่วงกลางคืนนะครับก็ทำสิ่งใดสมปรารถนานะแล้วก็ใครฟังคลิปนี้นะครับ ช่วงวันอังคารนะครับก็ขอให้เป็นวันที่ดีครับใครเดินทางขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับกันทุกๆคนแล้วก็ใครที่มีภารกิจสิ่งใดที่ตั้งใจจะให้สำเร็จนะครับก็ให้สำเร็จเสร็จสิ้นโดยไวด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขมากๆนะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ